สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับบ้านไร่พากิน channel เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะทุกคน วันนี้เรามาด้วยเมนูเส้นอีกแล้วจ้า สายเส้นนะคะทุกคนไม่พลาดนะคะ วันนี้เราได้แกงสับปะรดใส่ไก่ราดด้วยขนมจีนนะคะแซ่บๆนะคะ วันนี้เป็นน้ำยากะทินะคะ แกงสับปะรดจ้า แล้วเราอยาก ที่จริงถ้าเราทานกับเส้น เล็กน่าจะอร่อย แต่บ้านไร่อยากกินขนมจีนนะคะทุกคน ไม่เผ็ด เรามีพริกแกมด้วยนะคะ ขออนุญาตนะคะ ทุกคน ไม่มีผักแก้มนะคะ ก็โอ้ไม่ใช่ มีถั่วงอกอยู่ข้างล่างนะคะ ทุกคน ขออนุญาตคนให้เข้ากันนะคะนิดนึงนะ นี่ ฉบับบ้านไร่ยั่วๆอุ้ย ฉบับบ้านไร่ยั่วๆจุกๆไปเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน นี่ถั่วงอกอยู่ข้างล่างนะคะ ทุกคน นี่ทานหมดนี่ก็ไม่รู้จะว่าไงนะคะ คือเยอะมาก ขออนุญาตทานไม่หมดนะคะทุกคน โอ้โอ กระเด็นเข้าตา นี่ ทำเองนะคะ แกงกะทิทำเองนะคะ แกงกะทิ นี่ ราดน้ำฉ่ำๆก่อน นี่สับปะรดสับปะรดก่อนเลยนะคะ สับปะรดยางใส่ไก่นี่คืออร่อยมาก เนื้อไก่ เนื้อไก่ติดหนังค่ะ กลัววันซะเมื่อไหร่ เดี๋ยวเงินออกจะกินทุเรียนนะคะทุกคน อยากกินทุเรียนมากช่วงนี้ทุเรียนออกละ ฟินทุกน้ำ น้ำปลาร้าหรือน้ำกะทิ ชอบ อยากกินแกงกะทิลูกชิ้นปลา รอไปซื้อลูกชิ้นปลามาก่อนจะแกงกะทิลูกชิ้นปลานะคะทุกคน สับปะรดก็ฉ่ำมาก สับปะรดเกาหลีฉ่ำจริงๆหวาน หวานมาก ปกติจะทานสับปะรดอยู่แล้ววันละลูก ไม่ใช่วันละลูกหรอกเพื่อนๆ คือลูกหนึ่งอะทานได้2 วัน ฉ่ำ ไม่ใส่ข้าว ไม่ใส่ข้าวเพื่อนๆ ฉ่ำอ่ะ ต้องขอตัวลงก่อนนะคะ รับสายโทรศัพท์ทางบ้านค่ะ กำลังอร่อยอ่ะ อร่อยเพื่อน ขออีกคำนะคะ สงสัยทางบ้านมีธุระด่วนโทรมาค่ะ นี่ก็ดึกแล้วทำไมเขาโทรตอนดึก สงสัยมีธุระด่วนมากเลย กำลังอร่อย กำลังอร่อยทุกคน มีสายทางเข้า มีสายทางบ้านโทรมาค่ะ เพื่อนๆคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ให้บ้านไร่ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ทำคลิปต่อไปนะคะทุกคน และขอขอบคุณค่ะ คนที่เข้ามารับชมแล้วก็รับชมวิดีโอจนจบ ยังไงก็รักและเอ็นดูบ้านไร่ด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันคลิปหน้าว่าบ้านไร่จะทานอะไรนะคะทุกคน Have a nice day.